แม้ว่าในอดีตจะเคยเป็นเมืองท่าและชุมชนค้าขายมาก่อนนะครับ แต่ว่าบ้านหยงสตาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ก็ยังคงสามารถอนุรักษ์ความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนเอาไว้ได้นะครับ และยิ่งน่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเขาได้นำจุดเด่นจุดแข็งตรงนี้ไปต่อยอดด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ คุณสนธยาแก้วขำได้ไปที่ชุมชนแห่งนี้ แล้วไปเจอกับพระเอกของการท่องเที่ยวที่นี่ครับ
วันนี้เนี่ยนำอะไรดีๆมาให้เราชมครับ
เอ่อน้องปูนครับเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
แหลงแหลมหยงสตาร์ครับ
อ๋อวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างครับลูก
ไป ไปชมเหยี่ยวไป ไปดูปิงหัวมันเทศครับ แล้วก็ไปดูสาหร่ายครับ
อืม อุ้ยน่าสนใจจังน่าสนใจจังพร้อมแล้วยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นพิธีเปิดนะครับเป็นการทำพิธีเปิดการสื่อสาร ระหว่างคนกับนกนะครับ ก็ส่วนตัวผมนี่ก็คือทำความรู้จักกับนกคุ้นกับนกอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านนั้นได้สังเกตดูว่าขณะนี้เราไม่เห็นนกสักตัวหนึ่งนะครับเราจะใช้วิธีไหนที่จะสื่อสารกับนก ให้นกนั้นได้ออกมาอยู่กับในกิจกรรมของเรานะครับ ผมก็ต้องใช้สื่อนะครับเสียงนกหวีดนะครับเป็นการสื่อ ก็เป็นการสื่อไปครั้งแรกนะครับ แล้วก็พร้อมกับอาหารเดี๋ยวจะให้เขากิน นะครับ สื่อครั้งที่สองนะครับ ก็ คิดว่าอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะออกมา ตามที่มาแล้ว
ทำไมเราต้องสื่อสารครับ
เพราะว่าการให้สัญญาณเนี่ยครับนกเนี่ยปกติเขาก็หากินทางธรรมชาติ ปกติแล้วป่านี้เขาก็ออกไปหากิน ตามพื้นที่ที่เขาไปอยู่ประจำแต่วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมที่จะเชิญเขามา ทำกิจกรรมร่วมกับเรา เพียงแต่ว่าเขาจะออกมามากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ความสามารถของเราว่าจะเชิญเขาออกมาได้แค่ไหนนะครับตามไปดูครับ
เยี่ยมครับไปครับไปครับไปครับ
จะเจอครับ เราเราเราดูโดยทั่วไปแล้วก็อยู่ในป่าโกงกางป่าชายเลนนะครับ ช่วยกัน พอลิงเข้ามาปั๊บเราจะได้บินออกมาครับ นกเนี่ย ตัวสูงนะครับตัวสูงจะดิ่งจะดิ่งตัว มาแล้วครับมาแล้วครับ
มันดิ่งยังไงครับ
มันก็จะเอาปีก เขาบอกว่าอะไรนะครับเป็นการทำความเร็วนกทำความเร็วเพื่อจะมาโฉบอาหารแล้วทีนี้เรามาสังเกตดูว่าลีลาแต่ละตัวนั้นพอโฉบแล้วเขาก็เขาก็กินเลย นะครับเราสังเกตดูนะครับว่าโฉบอาหารแล้วเขากินยังไงอยากให้ติดตามตรงนี้นิดนึง
เรียกนก
ได้
ได้เลยนะ
เขาเรียกนกหวีดอะไรนกหวีดเรียกนก ที่เห็นอยู่นี้ก็คือฝูงเหยี่ยวจำนวนมากที่ชาวบ้านหยงสตาในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังได้ทำกิจกรรมอนุรักษ์ดูแลป่าโกงกางให้เป็นที่อยู่อาศัยของเหยี่ยวการที่มีเหยี่ยวจำนวนมากนอกจากสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วยังนำพารายได้เข้าสู่ชุมชนทำให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเหยี่ยวที่นี่ครับ บ้านหยงสตาตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เป็นแหลมยื่นลงไปในทะเลและมีอ่าวขนาดใหญ่สำหรับจอดเรือทำให้ในอดีตเมื่อกว่า สองร้อย ปีที่แล้วบ้านหยงสตาเคยเป็นเมืองท่าซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมีเรือสำเภานำสินค้าเข้ามาค้าขาย และครั้งหนึ่งบ้านหยงสตาก็เคยถูกใช้เป็นสถานที่ตั้งอำเภอปะเหลียนมาแล้วเช่นกัน
เป็นท่าเรือสำคัญเนี่ยครับ จึงเป็นชุมชนที่ทำมาค้าขายกับ กับต่างเมือง เช่นเมืองปีนัง เมืองไซบุรีหรือแม้กระทั่งเมืองสิงคโปร์นะครับ ได้มีเรือเข้ามาค้าขายเป็นเรือสำเภา ประมาณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา
พื้นป่าชายเลนในพื้นที่บ้านหยงสตาและหลายหมู่บ้านในตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเริ่มฟื้นตัวมากขึ้นหลังมีการยกเลิกสัมปทานเตาถ่านไม้โกงกางเมื่อเกือบ สามสิบ ปีก่อนหน้านี้ ระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ช่วยนำพานกเหยี่ยวหลากหลายสายพันธุ์และสัตว์น้ำนานาชนิด รวมถึงประวัติศาสตร์ชุมชนอันยาวนานของบ้านหยงสตาได้กลายเป็นทรัพยากรสำคัญทั้งเรื่องวิถีชุมชนประมงชายฝั่งและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน